เรียนท่านบุญศรี มิ่งมงคลกุลนะครับนายกสมาคมฮากกาปากช่อง ท่านวิชัยมณีรัตนกุลประธานมูลนิธิสว่างวิชาธรรมสถานครับท่าน เทิดศักดิ์รักกิจกุศลนะครับประธานศาลเจ้าพ่อ ลูกสวยนะครับท่านคมกิจลิ้มปัญญาเลิศ นายกเทศมนตรีเมืองปากช่องนะครับท่าน วีรพลนะพันตำรวจเอกวีรพล ระเบียบโพนะประธานโทษท่านนะ ท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรปากช่องกับแขกผู้มีเกียรตินะครับ สมาชิกนะครับ ชาวฮากกาปากช่องนะครับที่เคารพทุกท่านครับวันนี้ ผมมีโอกาสนะครับและก็รู้สึกได้รับเกียรตินะครับจากท่านประธานท่านนายกนะครับที่ได้เชิญผมมาในงานประจำปีที่สำคัญนะเป็นงานสังสรรค์นะ ที่พวกเราชาวฮากกาเนี่ยขาดหายไปนะครับ3 ปีด้วยกันนะครับเนื่องจากว่าสิ่งที่ผ่านมาก็คือเราทราบดีว่ามีการแพร่ระบาดไวรัสโควิด -19 นะครับเพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยจึงเป็นปีสำคัญนะของชาวฮากกาปากช่องที่ได้มาร่วมกันอีกครั้งหนึ่งในเป็นปีที่ 53 นะครับเป็นครั้งที่ 53นะแล้วก็ได้มาร่วมกันสังสรรค์พบปะเจอกัน นะครับในโอกาสนี้นะครับ ผมในฐานะตัวแทนนะครับของหัวหน้าส่วนราชการของชาวอำเภอปากช่อง นะครับก็ต้องขอชื่นชมนะครับแล้วก็ ต้องขอเรียนว่า สมาคมฮากกานั้นเป็นสมาคมที่มีภารกิจส่วนหนึ่งในการดูแลเรื่องของกิจการที่เป็นสาธารณกุศล นะครับแล้วก็ดูแลพี่น้องชาวอำเภอปากช่องมาโดยตลอดร่วมกับมูลนิธิสว่างวิชาธรรมสถานและมูลนิธิต่างๆที่สำคัญในพื้นที่ของอำเภอปากช่อง อำเภอปากช่องเป็นอำเภอที่มีความพิเศษนะครับเราทราบดีว่าปากช่องของเรานั้นเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวนะมีนักท่องเที่ยวเข้ามานะท่องเที่ยวมากมายในแต่ละปีนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูกาลท่องเที่ยวแล้วเศรษฐกิจของปากช่องดีมากนะครับ แล้วก็ มีสิ่งหนึ่งที่ อยากให้ทุกท่านณที่นี้เนี่ยได้รับทราบไปด้วยว่า นะจริงๆทุกท่านรับทราบอยู่แล้วว่าถึงแม้ว่าปากช่องจะมีเศรษฐกิจดีเนี่ยนะครับแต่ก็ยังมีพี่น้องประชาชนอีกกลุ่มหนึ่งนะที่ยังต้องการการดูแลเอาใจใส่ นะเขาเป็นกลุ่มที่ ต้องหวังให้มีการช่วยเหลือจากภาครัฐนะครับโดยเฉพาะยิ่งส่วนราชการเนี่ยถึงแม้จะมี นโยบายในการดูแลผู้ยากไร้แต่โดยข้อจำกัดในเรื่องของงบประมาณต่างๆก็อาจจะไม่เพียงพอในการดูแลเพราะฉะนั้นในพื้นที่ของอำเภอปากช่องของเรามีสมาคมนะที่สำคัญนะมีมูลที่ที่สำคัญที่มุ่งที่จะร่วมกันนะดูแลกลุ่มคนเหล่านี้ผู้ยากไร้เหล่านี้ นะครับให้เขามีความสุขและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนี่คือความเข้มแข็งนะของทุกท่านที่อยู่ในวันนี้นะครับที่มาร่วมงานในวันนี้ก็คือ การที่ทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมชาวอำเภอปากช่องของเรานะ เพราะฉะนั้นผมต้องขอชื่นชมนะครับต้องขอกราบขอบคุณท่านประธานโทษท่านนายกนะครับสมาคมฮากกานะครับเฮียกุลของเรานะครับที่ท่านได้เป็น ผู้นำที่เข้มแข็งของชาวฮากกาปากช่องนะครับและก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านก็คงจะดูแลนะครับผู้ด้อยโอกาส และก็ผู้ยากไร้ในพื้นที่ของเราอย่างต่อเนื่องต่อไปร่วมกับสมาชิกและก็กรรมการของสมาคมฮากกานะครับในโอกาสนี้นะครับขอสุดท้ายนี้ ในวาระที่เราใกล้จะสิ้นปี 2516 และก็จะก้าวสู่ปีใหม่ในปี 2517 นะครับผมขอ อาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกครับบุญญาบารมีแห่งคุณแม่ย่าโมที่เราชาวโคราชเคารพนับถือบุญญาบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีบุญญาบารมีแห่งองค์เทพเทวาทั้งปวง ขอดลบันดาลประทานพรให้ทุกคนทุกท่าน และแขกผู้มีเกียรติทุกคนในที่ร่วมการงานในวันนี้นะครับได้ประสบแต่ความรุ่งเรืองประสบความสำเร็จและมีความสุขความเจริญตลอดไปครับสวัสดีปีใหม่ 2567 ครับ
ขอบคุณท่านนายอำเภอ